ครับช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามสนุกถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะพาตรวจเช็คซ่อมทีวี แอล อี ดี นะครับของยี่ห้อ Samsung นะครับอาการเขาบอกว่าจอมืด ดำไม่มีไฟเข้าเดี๋ยวเรามาดูตรวจเช็คตามนี้ครับมันเป็น แอล อี ดี นะครับสี่สิบหกนิ้วนะครับผมเดี๋ยวมาลองเสียบปลั๊กให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวกลับไปหมับตรงนี้เลยครับผม หมับเข้าไปนะครับเดี๋ยวมาดูครับมีไฟขึ้นอะไรหรือเปล่านะครับถ้ามีขึ้นมันต้องมีแสงขึ้นตรงนี้ครับผมสีแดงอันนี้ไม่มีมีบางท่านว่าทำไมไม่ทำบนโต๊ะ ช่างหนูทำได้ทุกที่นะครับผมก็ยกเว้นบนราคาเท่านั้นนะครับผมถ้าเราเป็นช่างเราต้องทำได้หมดนะครับนี่ครับผมอันนี้ก็หลายปีเลยเหมือนกันนะครับเราตรวจเช็คตรงนี้ก่อนถอดปลั๊กนะครับหมับนี่ครับขั้นต้นแรกๆถ้าไฟไม่เข้าเนี่ยเราดูนี่ก่อนครับปลั๊กไฟนี่ครับคูณสิบก็ได้ครับผม นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับขึ้นครับเห็นไหมครับขึ้นอ่าตอนนี้สลับขาครับแทงรูใหม่นี่ กดนี้นิดนึงอ่าเห็นไหมครับขึ้น นะครับผมก็มีวิธีนะครับถ้ามีมิเตอร์อย่างนี้หมับแต่มันช่วยแล้วครับขึ้นวัดขึ้นอย่างนี้ปรับเป็นสองร้อย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับโอเคนะครับ ไม่แนะนำบางท่านถ้าเป็นช่างก็เขาจะรู้เองนะครับแย่ไปรู้เลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับ อย่างนี้แสดงว่าไฟเข้าแน่นอนครับผมรื้อครับเปิดฝาหลังออกนะครับผมมันเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับดูดูให้ดีนะครับเราไม่จำเป็นต้องรื้อขอบนอกนะครับ มันเป็นสองชั้นถ้าด้านนอกมันก็เป็นหน้าที่ของต้องรื้อขอบจอแล้วครับก็ใจเย็นหน่อยนะครับไปเรื่อยๆไม่เกี่ยวเราก็ไม่ต้องถอดอันนี้ช่างหนูทำให้ดูเป็นแนวทางก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับสาเหตุที่มันไฟไม่เข้ามันต้องมีตัวเสียนะครับคือว่ามันต้องมีผู้ร้ายนะครับผมดูให้ดีครับหมดยังน็อตนี่ตวงนะครับก็อย่างว่านะครับผมก็จมูกดมกลิ่นตาดูนะครับหูฟังเกิดการช็อตเสียงวีดวัดดังฟีดออกมาเราต้องรู้แล้วมันต้องมีการช็อตต้องถอดปลั๊กออกมีกลิ่นออกมาอ่าจมูกดมกลิ่นนะครับตาดูหูฟังมือจับนะครับสัมผัสดูว่ามันร้อนหรือเปล่าถ้ามันร้อนจีร้อนมากผิดปกตินะแสดงคือมันคือการช็อตนั่นเองครับแตะมับมันร้อนหรือเปล่าอ่าแสดงร้อนปกติมันช็อตเป็นแนวทางนะครับอันดับแรกเนี่ยเราเช็คภาคนี้ก่อนภาคใช้ไฟเรามาดูครับเพราะทีวีมันต้องมีฟิวส์นะครับนี่เห็นไหมครับมีอ่าวัดฟิวส์นะครับฟิวส์สองขานี้มันเป็นตำแหน่งฟิวส์เขาเรียกฟิวส์ฟิวส์ขานะครับไม่ใช่ฟิวส์งับเขาเรียกมีรางล็อกงับอันนี้เขาเชื่อมตายตัวนะครับวัดนะครับวัดฟิวส์นะครับ zero เหมือน zero เข็มนะครับมาแตะหากันอย่างนี้ อ่ามันขึ้นนำกระแสอ่ามีมาฝั่งนี้ครับนี่ ถ้ามาฝั่งนี้แล้วนี่ถ้าเจอสาเหตุฟิวส์ขาดอย่างนี้มันต้องมีสาเหตุครับไม่ใช่ว่านำฟิวส์เชื่อมตะกั่วทองแดงใส่ ขาดดำดำปื้ดมาเลยครับถ้าฟิวส์ขาดอย่ายิ้มนะครับไม่ใช่ว่าแค่ฟิวส์ขาดเองมีเป็นเข่งมีเป็นร้อยอันใส่เท่าไหร่ก็ระเบิดหมดนะครับและอย่างหนึ่งบางคนน่ะใส่ไปแล้วเชื่อมทองแดงไปเส้นหนึ่งสองเส้นเพิ่มเพิ่มเติมตอนนี้ไปเรื่องยาวแล้วครับมันจะกระทุ้งเสียน้อยเสียมากนะครับผมง่ายๆทำให้เสียซ่อมง่ายๆเล็กๆไม่เอาใส่ไปกระทุ้งมันกระแสมันแรงเกินไม่อันนี้ต้านทานไม่ไหวก็ดันไปทั่วออกไปนี้เผลอยันไปหาบอร์ดทีนี้บานปลายเดี๋ยวผมจะไล่ดูครับว่ามันอะไรเสียกันแน่นะครับแต่อย่าไปใส่ฟิวส์ลองนะครับถอดออกมาแล้วครับ มันต้องมีตัวช็อตเดี๋ยวไปวัดตัวเสียดูก่อนนะครับ มามันโต๊ะได้เลยครับสาเหตุมันต้องมีครับทำไมฟิวส์มันต้องขาดนะครับผมนี่ครับดูตัวนี้ก่อนนี่ครับตัวนี้มัน จะไดโอดวัดไดโอดก่อนครับตัวนี้เขาเรียกไดโอดแบนนี่ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งบวกนะครับตอนนี้ตำแหน่งลบช่างหนูเอาตำแหน่งบวกกลับใส่กันนะครับจิ้มนะครับนี่ครับขึ้นครับ กลับข้างครับกลับข้างบวกตรงบวกลบตรงลบ อ่าขึ้นครับ ขึ้นครับ ขึ้นครับถ้ากลับลบไปบวกบวกไปลบนะครับ อ่าขึ้นครับ ขึ้นครับ ขึ้นครับอันนี้คือผู้ร้าย ตัวนี้เป็นตัวช็อต แน่นอนครับแต่นี้มันจะมีตัวอื่นเสียไหมครับไล่ไปนะครับไล่ไปเรื่อยๆตัวนี้นี่ครับอย่างนี้อย่างนี้ไม่เสียนะครับเดี๋ยวปรับคูณหนึ่งดู <coughs> ตัวนี้สัญลักษณ์มันก็ดูครับมันเป็นเหมือนเปรียบเสมือนไดโอดเห็นไหมครับมันมีตัดขั้วเป็นบวกซึ่งเขาเรียกไดโอดเหมือนกันครับเป็นไดโอดสองขานะครับนี่ครับวัดข้างนี้ขึ้น ถูกบวกถูกลบนะครับกลับข้างมันจะไม่ขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราตั้ง คูณหนึ่งมันจะไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับถ้าครั้งนี้ขึ้น อย่างนี้ไม่เสียครับ ที่เรามาดูตัวนี้ครับ เอฟ ที อาร์ หรือ เอฟ ที เอฟ นะครับตัวนี้ครับมันก็ตัวรับกระแสไฟเหมือนกันนะครับก็พูดผิดก็ขออภัยนะครับตัวนี้ถ้าตั้งคูณหนึ่งไฟจะแดงเลยนะครับนี่ครับแดงขโมทั้งหมดสามอันนี้ นะครับคือเป็นแบ่งบอกถึงการช็อตนะครับผม อืมครับ นี่ครับ ไอ้ตัวนี้ช็อตนะครับผมเดี๋ยวเรา หาเบอร์ให้ตรงกันนะครับช่างหนูน่าจะมีอยู่นะครับแต่คอนเดนเซอร์ตัวนี้ก็ต้องดูเดี๋ยวถอดคอนเดนเซอร์นี้เราต้องมาถอดเช็คนะครับแต่ช่างหนูฟันธงนะครับตัวนี้น่าจะพังแน่นอนแล้วครับก็ไล่ไปทีละขั้นตอนครับรอหัวแรงก่อนครับดูความร้อนขึ้นก่อนนะครับผม ต้องไปตามขั้นตอนนะครับถ้าว่ามันมันคงจะไม่ช็อตตัวเดียวถึงขนาดว่าเจ้าไดโอดตัวนี้พังมันก็น่าจะมีตัวอีกตัวใดตัวหนึ่งต้องพังตามไปครับตามขั้นตอนนะครับผม ถอดมานะครับ ทำไมมั่นใจในมิเตอร์วัดเราเราไม่มั่นใจแล้วถอดมาวัดด้านนอกก่อนนะครับถ้ามิเตอร์ตัวมีราคาสูงหน่อยมันก็ไม่ต้องถอดวัดนะครับไปทีละอย่างครับผมถ้าทุนน้อยก็ทำไปเรื่อยๆแล้วถอดมาศึกษาก็ได้นะครับบางทีเสียตัวเดียวนั้นเปลี่ยนตัวไม่จบเราก็ไล่เช็คไปตามตัวเสียของมันนะครับอ่าถอดออกมาก่อนนะครับ ต้องออกมาเลยครับความชัวร์แล้วจะขาจะขาซิงค์ตัวนี้ ก็ต้องเอาออกเลยนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ถ้าหัวแรงความร้อนไม่ถึงมันจะถอด ได้ยากมากนะครับ ก็ทำอะไรแล้วเราต้องการเอาความชัวร์ไว้ก่อนนะครับทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะรู้ไปเองนะครับศึกษาไปเรื่อยๆนะครับผมอยู่ที่การค้นคว้าศึกษานะครับ ให้มันรู้สาเหตุว่าสาเหตุที่มันเสียเนี่ยเพราะอะไร ก็ดูแล้วก็ไม่มีอะไรติดนะครับ เนี่ยหลุดแล้วครับผม ก็มันติดขี้ตะกั่วเนี่ยเองนะครับเอาออกมาก่อน มันก็จะออกยากนะครับออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับผมออกไปแล้วทีนี้เราถอดออกมาไอ้นี่ออกมาแล้วเนี่ยเราก็ มาวัดตรงๆอีกทีนะครับเราไม่มั่นใจเราถอดมาวัดแบบนี้ครับ แต่เสียเวลาสักหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับเอาจิ้มขาขาลบเป็นบวกบวกเป็นลบเลยครับจะขึ้นไหม อ่าไม่ขึ้นนะครับถ้าอย่างนี้ ทีโร่นี่ก่อนนะครับ นี่ครับถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่า ถ้ากลับข้างนี่ขึ้นนะครับบวกตรงบวก นะครับ นี่ครับ อ่าอย่างนี้แสดงไม่ขึ้นครับเพื่อความ สบายใจนะครับผม อันนี้ไม่เสียนะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์เราไม่ดีจริงเราวัดได้ตัวไม่ได้นะครับผมนี่ตัวนี้ครับมันก็ตามมันมีเบอร์ครับมีเบอร์จำหน่ายมันมีเบอร์ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาวัดดูครับไอ้ตัวนี้ถ้าเราวัดดูแล้วขึ้นทุกขาเนี่ยมันมันช็อตแน่นอนแล้วครับนี่ครับอ่าขึ้น อ่าขึ้นนะครับกลับนะครับเอาสีแดงเอาไว้กลางมั่งมับ มับ มับ มับอย่างนี้นะครับอย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าช็อตแน่นอนแล้วครับเราเอาไปใส่คูณหนึ่งนะครับนี่ครับแดงเลยครับแดงเถือก นี่ ถ้ากลับทางไหนขึ้น ถ้าคูณหนึ่งนี่ ถ้าจิ้มมับนะครับซ้ายขวาด่าแดง อ่าแดงนะครับนี่ก็เรียกว่าตัวนี้ช็อตนะครับเบอร์เขาก็เบอร์อะไรครับดูตามเบอร์เลยครับกระดานบนนะครับ หนึ่งสาม เอ็น เอ็ม หกศูนย์ เอ็น นะครับ นะครับผมหนึ่งสาม เอ็น หนึ่งสาม เอ็น เอ็ม หกศูนย์ เอ็น นะครับนี่ครับเบอร์มันนะครับผมก็วัดดูแล้วตัวนี้ช็อตครับผมสรุปแล้ว มับเข้าไปนะครับมีอยู่แล้วนะครับผมหนึ่งสาม เอ็น นะครับ เอ็ม หกศูนย์ เอ็น นะครับผมเราก็มาเทียบกันนะครับว่ามันเสียจริงหรือเปล่าแล้วขนาดนี้แล้วถ้าขึ้นอย่างนั้นทุกขาเสียนะครับกระตั้งไว้แกคูณคูณหนึ่งก็ได้นะครับผมจิ้มครับหมับ นะครับขึ้นครับ เนี่ยอีกข้างไม่ขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ดูก็ระวังเข็มมันชนกันนะครับเนี่ยครับไม่ขึ้น อันนี้ขึ้นครับถ้าเรากลับกลางนะครับเอากาวไว้กลางนะครับวัดนี้ก็ตามสไตล์ช่างหนูนะครับ แตะข้างนี้ครับนี่ครับไม่ขึ้น แตะข้างนี้ครับก็ไม่ขึ้นเรามาดูตัวเสียนะครับแมปเข้าไปนะครับตรงกลางนะครับจิ้มกลางเลยนะครับผมแล้วก็ซ้าย เนี่ยขึ้นครับ ขวาอ่าขึ้นครับนี่ง่ายๆครับเมื่อกี้แดงอยู่กลางครับตัวนี้เอาเอากาวอยู่กลาง นะครับผมตามสไตล์ช่างหนูนะครับแตะครับหมับขึ้นครับ หมับครับขึ้นหมดเขาเรียกขึ้นทุกขากลับซ้ายกลับขวาขึ้นหมดแต่ตัวดีนู่นนะครับหมับครับไม่ขึ้นครั้งนี้ครับขึ้นครับไม่ขึ้นอ่าเห็นไหมครับไม่ขึ้นมันก็ดีหมด นี่ครับตัดเปลี่ยนข้างครับหมับเข้าไปครับขึ้นขาครับ กลับคนนี้ครับไม่ขึ้น มันแตกต่างครับครั้งนี้ขึ้นทุกขาก็แสดงมันช็อตนะครับผมก็ต่อไปนะครับเราก็ต้องไล่ตรวจเช็คดูให้หมดครับรุ่นนี้ของพวก Samsung ต้องดูพวกสีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาวัดเปรียบเทียบสีค่าดูด้วยนะครับเสียแยกหักขาทิ้งไปเลยครับเราอย่ามาเอามาปนเปนะครับ วันนี้วัดแคปคาปานะครับไอ้ร้อยสี่สี่ร้อยห้าสิบโวลต์ร้อยไมโครดูนะครับมันจะลงไหมครับ นี่ครับลักษณะนี้ ไม่มั่นใจเปลี่ยนไปเลยนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวถอดออกมาเลยครับ เพราะว่าส่วนมากสนุกจะเจอบ่อยนะครับพวกสีสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ร้อยไมโครดีครับของ Samsung บางตัวนะมันมันเสียเนี่ยดูไม่ยากนะครับถ้าพวกสีเนี่ยบางตัวถ้าเป็นของยี่ห้อจีนๆหน่อยมันจะบวมเป่งขึ้นมาครับแต่ตรงนี้เราไม่มั่นใจเราก็ลองวัดเลยนะครับแกะออกมานะครับมันมีกาวตรงนี้ นี่ดูที่มันจะเหมือนแบบเมื่อกี้หรือเปล่าครับผมอยากรู้ต้องทำต้องลองครับ อ่ากลับขาซ้ายไปขาขวานะครับ ขี้ขาครับลงครับ อ่ากลับข้างครับ มับเข้าไปครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้ไม่ดีครับเหมือนกับว่าไม่ค่อยสบายแล้วครับก็เปลี่ยนไปเลยครับสรุปแล้ว สองตัวนี้ลองมาวัดเทียบค่าดูนะครับ หมับเข้าไปนะครับ กลับซ้ายกลับขวานะครับ หมับเข้าไปครับ ดูมันจะเป็นแบบเมื่อกี้ไหมครับขึ้นแล้วลงไปแล้วขึ้นใหม่หรือเปล่าครับ ลงแล้วต้องลงเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสรุปแล้ว เปลี่ยนไปเลยครับตัวนี้มันลงไปแล้วตีขึ้นมาใหม่แบบคิดที่เห็นนะครับไม่เอาแล้วครับข้างไหนเป็นลบข้างไหนเป็นบวกนะครับดูสัญลักษณ์ครับมันจะมีดูครับเครื่องหมายอยู่ครับบวก ลบ ถ้ากลับไปชุบติ้มครั้งนี้เป็นลบเป็นบวกแตกตับนะครับนี่ครับตำแหน่งลบ นะครับผมถ้าเป็นช่างก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผมเผื่อบางท่านบางคนเพิ่งหัดเป็นหัดซ่อมใหม่ๆเขาเรียกว่าพอจะมีความรู้บ้างจากศึกษาก็จะชี้แนะนะครับผมเดี๋ยวก็จะเป็นเองนะครับใส่กลับไปเชื่อมไปเลยครับใส่ไปทีละอย่างละอย่างทีละตัวก่อนครับมันจะช้าลำบากหน่อยสักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราไม่มั่นใจแล้วก็ถอดออกมาวัดดูนะครับนี่ต้องให้ สนิทอย่างนี้นะครับครับต่อไปก็ฟิวส์นะครับสนุหาฟิวส์ก่อนนะครับ อ่าตัวนี้ใช้ได้นะครับผมนี่ครับสัญลักษณ์ฟิวส์ให้ดูมันก่อนครับมันจะเป็นขดลวดแบบนี้ แต่จะเป็นยิกยิกยิกเป็นฟันปลางั้นไม่ใช่นะครับมันเป็นค่าเทียบค่าของ resistor นะครับเพราะว่ามันจะต้องวัดอีกแบบนึงเพราะหลายปิ้นแต่ละอย่างเราสังเกตดูครับว่าสัญลักษณ์มันเป็นแบบไหนนะครับถอดฟิวส์มาก่อนนะครับเดี๋ยวจะลืมเปลี่ยนฟิวส์แล้วก็ไปเปลี่ยนแล้ว ลืมถอดฟิวส์ตัวเก่าออกตอนนี้พอเสร็จแล้วเขาเรียกว่าใส่ไปเลยครับก็เหมือนเดิมไม่ใช่ใส่ได้ครับ ลืมเปลี่ยนฟิวส์ตัวนี้ครับที่ขาดนี่ครับสัญลักษณ์ของฟิวส์ครับสังเกตดูนะครับของมันจะมีบอกอยู่ใต้ปิ้นนะครับเป็นอย่างนี้ครับ แต่จะมีเป็นหยักฟันปลาเป็นค่าค่าของ resistor พวกทรานซิสเตอร์อะไรสักอย่างตัดเส้นตรงมาเลยเป็นฟิวส์เหมือนกันถ้าเป็นลักษณะนี้ก็เป็นเขาเรียกฟิวส์เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ขาดอ่านะครับตัวดีครับ หมับเข้าไป หมับยังไงก็ดียังไงก็ขึ้นนะครับเมื่อสอบไปแล้วใส่หมับเข้าไปนะครับ ก็ใส่มันตามรูมันนี่นะครับ ลงไปแล้วครับผม ดันสักหน่อยครับ นี่พับสักหน่อยครับ เดี๋ยวระวังไอ้หลังแล้วมันจะร่วง อ่าเรียบร้อยให้เรามั่นใจว่ามันติดแล้วครับ ถ้าเชื่อมไม่ติดเดี๋ยวก็ใส่ไปแล้วก็เหมือนเดิมไม่ได้นะครับแต่สำหรับไดโอดตัวนี้วัดแล้วมันปกติ นะครับไม่ต้องถอดมาวัดนะครับผมต่อไปก็เป็นการใส่ประกอบนะครับกับความไปตามเดิมอันนี้ไฟครับ เอ ซี แล้วก็ลบอ่าใส่ไปเลยครับตามรอยเก่า ท่านบอกว่าถอดทำไมไม่มั่นใจแล้วก็ถอดมาวัดเลยไม่ยากนะครับผมใจเย็นสักหน่อยนะครับทำงานพวกนี้ต้องใจเย็นนะครับทำไปตามขั้นตอนใจร้อนแล้วนั่งทำอยู่พักใหญ่ก็ก็เหมือนเดิมเราผิดพลาดตรงไหนเราก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราใส่ไปเลยนะครับเราเข้านี่ไปก่อนนะครับเข้าขานี่ก่อนนะครับยังไงมันก็ต้องลงนะครับเขาเรียกลงรอยเดิมนะครับอันนี้มันตึกจะเป๋ออกนะครับ มันติดขี้เขาเรียกว่าขี้ตะกั่วนะครับ โผล่มาไหมครับ หนึ่งสอง ลงไปครับ ขาที่จะไม่โผล่อ่าหงายมานะครับ อ่าโผล่มาตั้งสามขาครับ กดลงไปครับ ใส่น็อตตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อให้มันลงล็อกมันก่อนเดี๋ยวอีกข้างมันจะไม่ตรงกันนะครับอย่างว่าถ้าไม่ถอดมาวัดเราก็จะไม่รู้นะครับอุปกรณ์ของเราเครื่องไม้มือเรามันไม่ถ้าราคาสู่การใช้งานมันก็จะทันสมัยขึ้นนะครับก็เบื้องต้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมรู้หมดนะครับดูต้องโผล่หมดอ่ะก็โอเคนะครับก็อันนี้โผล่มาก็โอเคก็เชื่อมได้นะครับเชื่อมพวกนี้ก่อนก็เรียกขาซิงค์ เป็นขาสบายความร้อนนะครับผมไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆนะครับมันต้องเราต้อง มีประสบการณ์ก่อนนะครับทำไปเดี๋ยวมันก็เป็น ชำนาญเก่งกับมันเองไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นแบบเขาเรียกตาไก่นี่ถ้าเกิดว่าหัวแรงเราไม่มีความร้อนถึงนี่มันจะถอดลำบากครับทุกอย่างหลายปิ้นจะเสียหายได้นะครับขาไม่อะไหล่หักได้นะครับ งานครับอ่าเมื่อกี้ให้มันใสๆหน่อยนะครับนี่โอเคพอได้นะครับนี่ ครับเชื่อมออกมาเรียบร้อยครับมีอะไรหลงเหลือไหมครับทีนี้โอเคถ้ามันไม่ปกสกปรกเปื้อนเปื้อนอะไรก็เราไม่ต้องล้างทินเนอร์นะครับอันนี้คือว่ามันยังห่างกันนะครับตรวจเช็คความเรียบร้อยแล้วถ้าทำขนาดนี้แล้วเปลี่ยนตัวเสียนี้แล้วยังเหมือนเดิมก็ต้องคิดค้นตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็ไปดูกันดีกว่าครับก็เราก็ต้องมาลุ้นกันทีตรงนี้โอเคนะครับถูกข้างไหมครับไม่ถูกกลับข้างครับเดี๋ยวได้ไม่ได้เดี๋ยวก็มาลุ้นก็พร้อมช่างหนูนะครับเราเช็คดูตัวเสียว่ามีเท่านี้สรุปแล้วไอซีนั้นผมไม่มั่นใจเจ้า สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับผมก็เลยรอยไมโครในการวัดมันแตกต่างนะครับคือเปรียบเทียบค่ากันแล้วมันขึ้นมาแล้วมันก็ลงลงแล้วเบ่งขึ้นใหม่ครับผมอย่างนี้ลักษณะนี้เปลี่ยนเลยครับถ้าหนูไม่มั่นไม่ถ้าเราไม่มั่นใจต้องเปลี่ยนไปเลยเพราะเพราะว่าค่าต้านเขาเรียกว่าเพี้ยนถ้าเพี้ยนอย่างนี้ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับโอเคนะครับ หมับเข้าไปเสียบเข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับผมเสียบปลั๊กนะครับ หมับเข้าไปนะครับเสียบปลั๊กครับมันจะตุบตับไหมครับเรามาลุ้นกันนะครับผมหมับครับ จึ๊บ มีไฟตรงนี้ติดไหมครับ ไม่มีไม่มีไปแล้วเพราะตัวนี้มันไม่มีอยู่แล้วไปดูด้านหน้าครับผมเดี๋ยวดูนะครับ วาบยกขึ้นมานะครับ อ่า เห็นไหมครับนี่ถ้าอย่างนี้ก็มาทางเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนตอนแรกที่เราเสียบมันไม่มีนะครับก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับผมเปิดครับกดตุ่มด้านหลังซับ power ครับมับเข้าไป อ้าวโอ้โหเรียบร้อยครับผม เห็นไหมครับ <laughs> ครับดูไหมครับระเบิด <laughs> มันต้องมีตัวช็อตหรือตัวผิดพลาดนะครับอ่าบวกกับบวกลบก็ลบอาทิตย์ดังตั้มเมื่อกี้นี้ซีระเบิดครับต้องมีตัวช็อตอีกนะครับก็ตอนแรกทางหนูก็ใจชื้นแล้วล่ะว่าจะขึ้นจอก็มันแสดงว่ามันต้องมีตัวช็อตอีกตัวต่อไปนะครับทีนี้ก็ทางหนูเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับถอดปลั๊กก่อนเพราะว่าเสียบเข้าไปแล้วมีไฟแดงก็ใจชื้น เกิดมีการแตกตับตับตุบตับขึ้นมาแตกระเบิดนะครับมันก็ไม่ผิดบวกผิดลบนะครับนี่ขาบวกก็ถูกคาดถูกอยู่นะครับ ฟิวส์นะครับ โอ้ย โอเคครับฟิวฟิวพังเลยนะครับโอ้งานนี้คงจะเดี๋ยวก็ช่วยเช็คดูทีมันไม่ได้จริงผมก็ต้องเปลี่ยนยกทัพพายเลยครับระเบิดไม่ผิดบวกผิดลบก็มั่นใจที่แรกว่าติดจะติดละเดี๋ยวไล่ดูทีนะครับ ครั้งที่สามแล้วครับพอผมลองครั้งที่สองก็แตกตับผมก็ลองดันเปลี่ยนซีตัวเก่าตัวที่เปลี่ยนนะครับคนเรามันทำอะไรมันอาจจะไม่ราบรื่นไปซะทุกอย่างนะครับผมมันต้องมีอุปสรรคนะครับเพราะว่าการตรวจเช็คนั้นมันไม่แน่นอนอะไหล่บางตัวผมก็เคยเจอมาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยไม่มั่นใจก็เปลี่ยนอีกแต่ตัวนี้ก็ลองดูอีกทีนะครับก็ดูสิครับมันจะเหมือนเดิมไหมก็เปลี่ยนตัวเดิม C ตัวเดิมครับตัว ไอ ซี สามขาเหมือนเดิมนะครับกระจายบันๆแต่ผมเช็คดูวัดดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรช็อตแล้วเดี๋ยวดูครับครั้งที่สามว่ามันจะเป็นยังไงครั้งที่สองผมไม่ได้ถ่ายดูมันก็แตกตับเหมือนเดิมนะครับเสียฟิวไปสามตัวแล้วครับแล้วก็ คอนเดนเซอร์ก็เสียครับผมแตกเหมือนกันครับผมมันไม่แน่นอนลองครับดูตัวนี้ครั้งที่สามครั้งสุดท้ายก็ถ้าถ้ามันยังไงถ้าไม่ได้ยังไงผมก็เปลี่ยนยกแผ่นเลยนะครับก็ยังมันหวั่นใจอยู่ก็น่าจะ มีปัญหาหรือเปล่านะครับผมเสียบปลั๊กก่อนนะครับอ่าตามนี้นะครับ ควันจะตลบเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับลองใหม่นะครับมับเข้าไปนะครับมับ อ๋อนี่ครับ ไฟแดงติดนะครับ อาการนี้ก็ชักหวั่นๆอยู่นะครับทีนี้เราปลดกด power นะครับมับเข้าไปนะครับ มับ ดับนะครับดูซิจะตุบไหมครับ โอ้ นี่ครับ ใจเย็นก่อนนะครับเผื่อจะตุบตั้งออกมาโอเคครับไฟติด แอล อี ดี ติดอ่าลดไฟโหลดลงไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอแล้วครับก็ยังมันวันอยู่ครับเพราะว่าถ้าตุบ ถ้าตุบน่าจะตุบไปแล้วนะครับดูหน้าจอครับมันขึ้นแบบไหน โอ้โหโอเคครับเป็นลูกสโนใจชื้นนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าสโนนะครับบ้านบ้านเขาบอกว่าเป็นยิบยิบยิบยับเป็นแมงกิ้งห้อยแมงกี้ควายอันนี้เขาเรียกสโนขึ้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหน่อยนะครับสักพักหนึ่งถ้ามันแตกน่าจะแตกไปแล้วนะครับผมใจชื้นหน่อยนะครับลองเสียบภาพดูนะครับก็ยังวันๆครับกลัวจะแตกตับแต่ถ้าแตกคงแตกไปแล้วนะครับเดี๋ยวช่างหนูจะสรุปไปฟังว่าก็เปลี่ยนเหมือนเดิมทุกอย่างเข้าเมนูมาก่อนนะครับผมเข้าเมนูครับเข้ากดเข้าสัญญาณ เอ วี ลงไปแล้วโอเคนะครับ หมับเข้าไป ดูนะครับสัญญาณจะเข้าไหมเอ่ยขยับสายสัญญาณนี้ก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับ ครับใจชื้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าคนเรามันจะราบรื่นเลยไม่ได้นะครับผมทุกอย่างนะครับผมเดี๋ยวคว่ำหน้าก่อนนะครับอ่าค่อยๆนะครับเพราะว่าจอบอบบางนะครับนี่ครับที่ช่างหนูที่เปลี่ยนก็มีเป็นกำกับแตกตับบวมตุยเลยนะครับผมใจหายใจคว่ำเหมือนกันเหมือนกันกับผมฟิวสามสี่ตัวและอะไหล่ตัวนี้ก็ตัวเดิมเบอร์เดิมเลยนะครับผมช่างหนูก็เจอมาและอะไหล่บางยี่ห้อบางตัวบางรุ่นเราก็ว่าเราสั่งซื้อที่ว่าดีแล้วบางครั้งมันก็ไปเจอบางตัวมันก็ไม่ไม่ลงตัวพวกไงนะครับอาจจะเจอแบบว่าอะไหล่ที่ว่าเกรดจะไม่ค่อยดีช่างหนูว่าซื้อเกรดดีนะครับผมบางบางยี่ห้อเราเราก็ไม่ค่อยได้ซื้อมัน มันก็ทำให้ผิดเพี้ยนได้เราทำให้หลงทางได้มันก็ไม่มีใครนะครับที่จะทำอะไรจะสำเร็จประสบความสำเร็จบางครั้งเดียวไม่มีพลาดไม่มีนะครับผมเพราะว่าเราต้องใช้ประสบการณ์ตัวเองนะครับบางคนก็จะกลัวแล้วถ้าเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเกิดใส่ครั้งที่สามนี่ว่าไม่ติดมาช่างหนูก็คงจะคิดว่าจะเปลี่ยนยกแผ่นเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้แต่ก่อนเปลี่ยนพวกนี้ถ้าว่าจะเปลี่ยนแผ่น supply หรือเมนบอร์ดเราต้องถามเจ้าของงานเจ้าของทีวีก่อนนะครับว่าจอเป็นยังไงเวลาเปิดดูว่าจอปกติไหมเป็นเส้นไหมไม่ใช่ว่าเปลี่ยนมาแล้วจอเป็นเส้นแตกมาก็ตกใจเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราทำเสียหายบางท่านเขาไม่ยอมรับแต่บางคนเขายอมรับนะครับทางหนูเคยเจอแต่ประสบการณ์มาก็บอกเขาดูแบบนี้เปิดไปแล้วจอเป็นเส้นเขาก็ดูได้แบบนั้นนะครับผมตามนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเรามาประกอบกันนะครับสามครั้งถึงสำเร็จครับผมอย่าไปท้อครับผมภาพก็โอเคเลยนะครับผมอันนี้เป็นภาพซีดีมันก็จะดูแบบว่าจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมแต่เข้าไปซับไปใส่ เอส ดี เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ มันก็จะชัดขึ้นนะครับผมระบบของสมาร์ททีวีอันนี้เป็น smart นะครับปิดปิดจากรีโมทนี้ก็ได้นะครับ หมับเข้าไปนะครับแล้วก็เปิดใหม่มันจะขึ้นสมาร์ททีวีนะครับ อันนี้จุดนี้รุ่นนี้สึกจอเขาจะทนนะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวปิดประกอบก่อนนะครับผมก็ถอดปลั๊กเลยนะครับ ประกอบครับเพราะว่า กว่าจะสำเร็จได้คนเรามันก็ต้องมีประสบการณ์มั่งนะครับผมบางท่านเจอแบบนี้ก็ใจถอดนะครับผมสำหรับช่างใหม่ก็อย่าไปท้อนะครับก็ลองดูว่ามั่นใจแล้วทำถูกแล้วแล้วก็ใส่ไปให้เหมือนเดิมรุ่นนี้ยังดีนะครับไม่ถอดไปถึงด้านไม่ถอดด้านล่างนี้แค่นั้นเองมันเป็นแยกส่วนครับการรุ่นนี้น่าหลายปีพอสมควรนะครับเพราะว่าแต่ละรุ่นนั้นแต่รุ่นใหม่ๆนี้ถ้าเวลาปิดแล้วปิดสัญญาณแล้ว เวลาเปิดใหม่มันจะไม่คืนค่านะครับแต่รุ่นนี้ยังคืนค่าก็ถือว่ายัง ใช้ได้ดีอยู่นะครับ อันนี้มันก็เป็นการช็อตของ supply นะครับผมเขาเรียกภาคจ่ายไฟนะครับ ใส่ไปตามนั้นมีเท่าไรก็ใส่ไปตามนั้นนะครับ ถ้าใช้สว่านก็จะไวหน่อยโอเคครับประกอบเสร็จแล้วลองส่วนระบบสัญญาณนั้นแล้วแต่เขาจะไปย้ายเอาเองนะครับหมับเข้าไปไฟแดงขึ้นกดปั๊บหมับ ดูด้านหน้าครับ อันรุ่นนี้ทุกครั้งต้องกดสัญญาณ แบบสัญญาณรีโมทเข้านะครับ นี่ครับสรุปได้ง่ายครับกว่าจะสำเร็จได้ก็เล่นเอาสองตลบเลยเหมือนกันนะครับสามตลบครั้งที่สามก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับเช็คดูแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ C สามขาตัวนี้นะครับผมที่ทางหนูทำให้ดูที่การมีการเชื่อมอะไรถอดออกมานะครับผมทุกคนนะครับครั้งเดียว จะประสบความสำเร็จทุกอย่างต้องมีการเขาเรียกว่ามันต้องทำให้เรามีการแก้ไขนะครับถ้าเรารู้แก้ไขได้ถูกทางถ้าเราไม่หลงทางมันก็จะแก้ไขได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ช่างหนูก็ปั้มมาสามตลบเขาเรียกความรู้แต่ละท่านที่เข้ามาดูช่างหนูอยากได้ความรู้ก็ช่างหนูก็ทำเต็มความสามารถนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่างหนูนะครับผมฝากติดตามกันนะครับผมโอเคครับครับผมสวัสดีครับโอเคเปิดทิ้งไว้ก่อนสักสองชั่วโมง